ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ในรายวิชาภาษา C กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาในเรื่องตัวแปรและการประกาศตัวแปรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยดีกว่านะคะ ส่วนของ overview นะคะ ก็จะมีไปด้วยอักขระค่ะคำสงวน ชนิดของข้อมูล ตัวแปรและการประกาศตัวแปรนั่นเองค่ะ Objective นะคะ บอกอักขระที่ใช้ในภาษา C ได้ บอกคำสงวนของภาษา C อธิบายเกี่ยวกับประเภทของข้อมูล บอกชนิดของตัวแปรแบบต่างๆ และอธิบายการประกาศตัวแปรแบบต่างๆ ได้นั่นเองค่ะ ค่ะ อักขระในภาษา C นะคะ ประกอบไปด้วยตัวอักษร A ถึง Z ไม่ว่าจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวพิมพ์เล็กนะคะ ตัวเลข 0 ถึง 9 และอักขระพิเศษอื่นๆ ตามในสไลด์เลยค่ะ ต่อมาเป็นคำสงวนนะคะ เป็นคำมาตรฐานที่กำหนดความหมายไว้แล้ว และไม่สามารถนำไปใช้ในการอื่นๆ เช่น ตั้งเป็นชื่อตัวแปรหรือชื่อฟังก์ชันได้ เช่นคำว่า auto double int เป็นต้นนะคะ ประเภทของข้อมูลนะคะ char อักขระ1ตัว int เลขจำนวนเต็ม และ float ค่ะ เลขทศนิยมค่ะ ในส่วนของตัวแปรนะคะ ตัวแปรคือชื่อที่ผู้เขียนโปรแกรมตั้งขึ้น เพื่อใช้เป็นชื่อของหน่วยความจำที่ใช้ในการเก็บข้อมูล เมื่อต้องการใช้ข้อมูล จะอ้างอิงถึงข้อมูลนั้นๆ ด้วยชื่อของตัวแปรที่ตั้งขึ้นมานั่นเองค่ะ ในส่วนของกฎการตั้งชื่อตัวแปรนะคะ 1. ต้องขึ้นต้นด้วยตัวอักษรหรือเครื่องหมายขีดข้างล่างเท่านั้นค่ะ 2. ประกอบด้วยตัวอักษรหรือตัวเลขก็ได้ แต่ห้ามขึ้นต้นด้วยตัวเลขค่ะ 3. ความยาวไม่ควรเกิน 32 ตัวอักขระ และควรสื่อความหมาย 4. ห้ามเว้นวรรคระหว่างชื่อตัวแปร 5. ตัวอักษรภาษาอังกฤษไม่ว่าจะตัวพิมพ์ใหญ่หรือตัวพิมพ์เล็ก ให้ความหมายแตกต่างกันค่ะ 6. ห้ามมีอักขระพิเศษอื่นปะปนในชื่อยกเว้นเครื่องหมาย 2 ตัวในสไลด์นะคะ 7. ห้ามซ้ำกับคำสงวนนั่นเองค่ะ ชนิดของตัวแปรนะคะ char ใช้เก็บข้อมูลที่เป็นตัวอักขระใดๆ 1 ตัว int ใช้เก็บข้อมูลที่เป็นเลขจำนวนเต็มค่ะ และ float ใช้เก็บข้อมูลที่เป็นเลขทศนิยมค่ะ ในส่วนของการประกาศตัวแปรนะคะ รูปแบบประเภทของตัวแปรตามด้วยชื่อตัวแปร ตามด้วย semicolon ค่ะ เช่น int ตามด้วย answer นะคะ แล้วก็ semicolon ค่ะ แต่ในกรณีที่มีตัวแปรหลายตัวนะคะ เป็นประเภทของตัวแปรเดียวกัน ให้ใช้รูปแบบเป็นประเภทของตัวแปรค่ะ ตามด้วยชื่อตัวแปรที่ 1 ตัวแปรที่ 2 แล้วก็ semicolon ค่ะ เช่น int เท่ากับ x y z แล้วก็ semicolon นั่นเองค่ะ ตัวอย่างการประกาศตัวแปรนะคะ int x semicolon int y int z นะคะ เมื่อออกมาก็จะเป็น int x, y, z semicolon นะคะ ส่วนในของ char c นะคะ semicolon ออกมาจะเป็น char c ค่ะ แล้วก็ float n1 นะคะ semicolon float n2 semicolon นะคะ เมื่อมาจะเป็น float n1, float n2 semicolon นั่นเองค่ะ ค่ะ และในส่วนของการกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปรนะคะ รูปแบบค่ะ ประเภทของตัวแปรตามด้วยชื่อตัวแปรเท่ากับค่าเริ่มต้น ตามด้วย semicolon นั่นเองค่ะ เช่น int ตามด้วย answer นะคะ เท่ากับ 100 semicolon ค่ะ แต่ในกรณีที่มีตัวแปรหลายตัวนะคะ เป็นประเภทของตัวแปรเดียวกัน เช่น int นะคะ x เท่ากับ 5 y เท่ากับ 10 z เท่ากับ 20 semicolon นั่นเองค่ะ ค่ะ ตัวอย่างของการกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปรนะคะ int x เท่ากับ 5 semicolon int y semicolon นะคะ แล้วก็ int z เท่ากับ 10 semicolon เมื่อประกาศตัวแปรออกมาก็จะเป็น int x เท่ากับ 5 y z เท่ากับ 10 semicolon นั่นเองค่ะ chat c นะคะ เท่ากับ a เมื่อออกมาก็จะเป็น chat c เท่ากับ a ค่ะ และในส่วนของ float n1 นะคะ float n2 เท่ากับ 2.5 เมื่อประกาศออกมาจะเป็น float n1, float n2 เท่ากับ 2.5 ตามด้วย semicolon นั่นเองค่ะ